อยากจะรวยจากการลงทุน แต่ไม่รู้อยากจะเป็นเสือนอนกินแบบไหนดีครับ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าจากหุ้นดีครับ PK Finance จะมีคำตอบให้ครับ เปรียบเทียบให้ชัดเจนเลยครับว่า ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือลงทุนในหุ้นอันไหนเนี่ยมันดีกว่ากัน และแบบไหนมันเหมาะสำหรับตัวคุณเองครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ มาพูดถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก่อนเลยครับ คนรวยส่วนมากเนี่ยรวยมาจากการลงทุนในอสังหาครับ คือไม่ว่าจะเป็นการปล่อยค่าเช่าหรือเป็นเสือนอนกินครับ คือไม่ต้องทำงานก็ได้รับค่าเช่ามาครับ หรือบางคนเฮ้ยซื้อที่ดินถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลาอีก ห้า ปี สิบ ปีผ่านไป ได้กำไรมหาศาลจากการขายที่ดินนั้นครับ อันนี้มันสามารถเป็นไปได้ทั้งหมดครับ ก็คือคนรวยจากอสังหาเนี่ยเขาหลักๆเลยเนี่ยคือ หนึ่ง ได้ค่าเช่าครับ มันมีความสม่ำเสมอจากรายได้ครับ คือ cash flow เข้ามาก็เหมือนคล้ายๆธุรกิจครับ คือมีรายได้เป็นประจำครับ เข้าทุกๆเดือน เดือนหนึ่งก็ไม่ต้องทำอะไรเป็นเสือนอนกินครับ ข้อที่สองครับ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันจับต้องได้ครับ คือไม่ว่าจะเป็นคอนโด บ้าน ตึกแถวเงี้ย เราสามารถเข้าไปอยู่ได้ จัดการมันได้ใช่ไหมครับ คือมันจับต้องได้ และอีกอย่างนะคือไอ้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยส่วนมากนะครับ คือมันมีแนวโน้มที่จะเติบโตในระยะยาวครับ คือราคาของมันเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มสูงขึ้นเมื่อเราถือไป คือยิ่งถือนานมันยิ่งดีครับ มูลค่าที่ดินเนี่ยมันมีจำกัดใช่ไหมครับ เพื่อมันมีจำกัดเนี่ยมันก็จะสร้างมูลค่าของที่ดินให้มันมากขึ้นนั่นเองครับ คือถ้าใครลงทุนอสังหาริมทรัพย์ก็จะได้เปรียบอยู่ สาม ข้อครับ หนึ่ง มีรายได้เข้าเป็นประจำครับ เป็นเสือนอนกินจากค่าเช่าครับ สอง เป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ครับ สาม ราคาของอสังหาริมทรัพย์มีแนวโน้มที่จะเติบโตในระยะยาวครับ ซึ่งหลายคนนั้นรวยจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับ แต่อย่าลืมนะครับ ข้อเสียมันก็มีครับ ไม่ว่าทุกคนนั้นรวยจากอสังหาริมทรัพย์อย่างเดียวเท่านั้นครับ ข้อเสียอะไรอยู่ไหมครับ ก็คือค่าเช่าเลยง่ายๆครับ ค่าเช่าหมายถึงอะไร คือสมมุติว่าสิ้นเดือนหรือต้นเดือนเนี่ยคุณต้องไปเก็บค่าเช่า บางคนแบบมีปัญหาครับ คือเงินหมุนไม่ทันไม่อยากเช่าครับ คุณต้องไปจัดการเก็บทวงหนี้ว่า เอ้ย คนนี้จ่ายไม่ตรงเวลาไปปวดหัวครับ หรือบางคนเอ้ยทำข้าวของเสียหายแล้วก็ต้องไปซ่อมแซมนู่นนี่นั่น โอ้โห ปวดหัวครับ ยุ่งยากครับ เหนื่อยครับ คือทำอสังหาริมทรัพย์ถือว่าเหนื่อยครับ คือต้องดูแลจัดการเยอะพอสมควรครับ คือมันไม่ใช่แค่เสือนอนกินครับ ผมว่า คือมันก็ต้องทำงานด้วยเหมือนกันครับ คือได้เก็บค่าเช่า maintenance ดูแลบำรุงรักษาให้อสังหาริมทรัพย์ที่เราปล่อยเช่าเนี่ย มันคงในสภาพดีอยู่ และอีกอย่างครับ ถ้ามันไม่มีคนเช่าเนี่ย ทำยังไง คือไม่มีคนเช่าปุ๊บเราก็ไม่มีรายได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปค้นคว้าที่จะให้ที่ดินหรือแบบห้องแถวของเราเนี่ย ให้ปล่อยเช่าให้จนได้ให้มีเงินสดเข้ามามีรายได้เข้ามาถูกต้องไหมครับ คือมันไม่ใช่แค่เสือนอนกินครับ แบบนี้มันคือมันก็ต้องทำงานไปออกล่าเช่นเดียวกันครับ คือแล้วก็เหมือนกับการจัดการธุรกิจครับ ให้กระแสเงินสดนั้นมันเข้ามาครับ ถ้าเราปล่อยเฉยไว้คนยังไงก็ไม่เช่าครับ ถ้าเราไม่ตามเก็บค่าเช่าคนก็ไม่จ่ายครับ คือก็เหนื่อยเหมือนกันครับในด้านจัดการอสังหา บางคนบอกว่าเอ้ยคนรวยจริงๆเขาไม่มานั่งเก็บเองหรอก ก็จ้างคนสิครับ ใช่ ก็จ้างใช้ได้ครับ คือใช้วิธีจ้างคนจัดการ อันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องดีครับ แต่ทว่ามันจะดีแน่เหรอ มันจะดีแน่จริงไหม คือคุณเนี่ยก็เป็นเงินของคุณเนาะ คุณเนี่ยก็อยากจะเก็บให้ได้เรียบร้อยยังไงคุณก็ยังต้องแบบมีลงมือทำบ้างครับ ก็ยังปวดหัวเหมือนเดิมครับ คือจ้างก็จริงแต่ว่ายังไงก็ต้องแบบลงมือทำบ้าง เชื่อผมเถอะ คือยังไงก็เหนื่อยครับ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ครับ นอกจากนี้เวลาลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันต้องใช้เงินทุนค่อนข้างเยอะครับ ไม่มีธนาคารไหนที่ปล่อยกู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะไปซื้อบ้านซื้อคอนโดครับ อย่างน้อยคุณต้องมีเงินทุนในด้านการลงทุนครับ เพื่อที่จะให้แบงค์เนี่ยรู้สึกว่าปลอดภัยครับว่าเขาได้เงินดาวน์บางส่วนแหละ ถ้ากรณีที่ลูกหนี้ไม่สามารถชำระเงินได้เนี่ยธนาคารก็อย่างน้อยได้เงินมาส่วนหนึ่งและก็สามารถยึดทรัพย์สินหรือแบบบ้านก็ได้ครับ อันนี้ยังไงต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะในด้านการลงทุนอสังหาครับ เวลาลงทุนอสังหามันไม่ใช่แบบซื้ออย่างเดียว มันมีค่าโอนอีกต่างหากครับ หรือไม่ก็ค่าภาษีครับ ยังไงคุณจำเป็นต้องจ่ายแน่ๆครับ หรือแม้กระทั่งค่าบำรุงรักษาที่ผมกล่าวไปก่อนอันนี้ ซึ่งมันจำเป็นต้องมีเป็นประจำอยู่แล้วครับ ซึ่งทำให้เรานั้น เอ้ย คนที่แบบไม่มีเงินจำนวนมาก ก็ไม่สามารถลงทุนในด้านอสังหาริมทรัพย์ได้ครับ อย่างน้อยคุณต้องมีเงินทุนจำนวนหนึ่งในด้านการลงทุนครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ เวลาลงทุนอสังหาเนี่ย ถ้าเราซื้อผิดอะทำไงครับ คือถ้าเราซื้อผิดแล้ว เฮ้ย จะรีบขายอะ ขายแบบซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้ทำไม่ได้นะครับ หรือขายเดือนหน้าก็ได้ ไม่ได้อะ คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะ เอ้ย ซื้อมาขายไปได้อย่างรวดเร็วครับ คือมันอาจจะติดมือกับเราอย่างยาวนาน และคืนทุนช้าครับ คือสภาพคล่องมันไม่มีครับ คือเวลาที่เราจะเปลี่ยนมือซื้อขายบ้านหรือซื้อขายคอนโดทีนึงอ่ะ มันค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรครับ ซึ่งมันไม่เหมือนกับหุ้นครับ ซึ่งหุ้นนั้นคุณซื้อขาย เฮ้ย ถ้าซื้อผิดขายวันนี้พรุ่งนี้หรือนาทีถัดไปเลยก็ได้ครับ คือสภาพคล่องมันแตกต่างกันครับ นี่ทำให้หุ้นนั้นดีกว่าอสังหาครับ เพราะว่ามันมีสภาพคล่องสูงครับ คือเราซื้อขายได้อย่างรวดเร็วครับ และใช้ เงินทุนที่ต่ำได้ครับ คือเราไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนก้อนหนึ่งในการซื้อหุ้นครับ คือเราสามารถมีแบบเล็กๆน้อยๆหลักพัน เราก็สามารถลงทุนได้แล้ว เพื่อที่ได้ผลตอบแทนกลับมาครับ เช่น ไม่ว่าจะเป็นเงินปันผล หรือ Capital Gain ก็ทำกำไรได้จากการขายหุ้นนั่นเองครับ คือมันทำได้รวดเร็วมาก และค่าธรรมเนียมก็ค่อนข้างต่ำครับ แบบนี้เนี่ยทำให้เรานั้นน่ะสามารถแบบมีสภาพคล่องเร็วจัดการได้เร็วเมื่อคุณทำกำไรได้เร็วจากตลาดหุ้นครับ หรือถ้าเราตัดสินใจผิดพลาดปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถขายมันได้หรือ cut loss ที่เรียกกันครับ คือไม่จำเป็นต้องเสียเยอะ และก็ได้เงินทุนกลับมาเร็วไม่เหมือนกับอสังหาริมทรัพย์ครับ และอีกอย่างนึงครับคือหุ้นเนี่ยเราสามารถกระจายความเสี่ยงได้ คือเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนเยอะใช่ไหมครับ คือเราสามารถซื้อหุ้นหลาย ๆ ตัวเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงครับ เพราะว่าหุ้นบางตัวนั้นอาจจะดีหรือไม่ดีขึ้นกับอยู่ช่วงเวลาครับ แต่ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์คือเราลงทุนไปที่ตุ้มหนึ่งก้อนอย่างเงี้ย คือแบบไม่มีที่จะกระจายแบบลงทุนในอสังหาด้านอื่นเลยเนี่ย มันอาจจะเสี่ยงสูงได้สมมุติว่าถ้าตลาดอสังหามันไม่ดีปุ๊บเนี่ยทำยังไงครับ คือรายได้เราก็จะหายไปทันทีครับ แต่หุ้นมันยังมี balance บ้างว่าหุ้นตัวนี้ดีนะ หุ้นตัวนี้ไม่ดีนะ มันก็ยังถัวเฉลี่ยไปได้ครับ คือเรากระจายความเสี่ยงในด้านการลงทุนในตลาดหุ้นได้ดีกว่าด้านอสังหาริมทรัพย์ครับ และอีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญเลยคือผมว่านะนักลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยผมว่าเป็นเสือนอนกินที่แท้จริงครับ ไม่ใช่คนที่ลงทุนในอสังหาครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณไม่ต้องมาเหนื่อยกับตามค่าเช่า ไม่ต้องมาเหนื่อยกับการบำรุงรักษาครับ ไม่ต้องมาเหนื่อยกับ เอ้ย คุณต้องจ่ายภาษีนู่นนี่นั่นแบบโหวุ่นวายครับ จัดการคนเยอะแยะมากมายครับ ถ้าลงทุนในหุ้น คุณลงทุนไปปุ๊บ มันมีกฎเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งมีผู้บริหารอยู่แล้ว ก็ให้เขาทำงานไป เขาทำงานแทนเรา แล้วก็รอผลตอบแทนกลับมา เท่านั้นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนทางด้านปันผลหรือเรียกได้ว่า dividend หรือปันผลจากการที่เราขายหุ้นที่ได้กำไรในราคาที่สูงกว่า หรือเรียกกันว่า capital gain แค่นั้นเองครับ นี่คือเสือนอนกินที่แท้จริง คือถ้าลงทุนในหุ้นเริ่มลงทุนได้น้อย ไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะ สะดวกสบาย ถ้าลงทุนผิดพลาด มีแบบเรา cut loss ได้ทัน มีสภาพคล่องสูง สามารถเอาเงินคืนได้กับได้รวดเร็ว แล้วก็แบบเป็นเสือนอนกินที่แท้จริงแบบนี้ คือสบายครับ ให้คนบริหารกันครับ เราไม่เรารอรับตังค์อย่างเดียวครับ แต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณลงทุนแล้วเนี่ยคุณจะได้กำไรตลอดเวลาถูกไหมครับ คือบางคนว่าเฮ้ยหาหุ้นที่ได้ปันผลสูงๆเนี่ยอันนั้นก็ดีครับ search Google ได้เลยมันไม่ยากครับ แต่ว่า เวลาลงทุนอ่ะไม่ใช่ดูแค่หุ้นปันผลอย่างเดียวครับ ต้องดูด้วยครับว่าราคาหุ้นอ่ะมันหล่นหรือเปล่าครับ เพราะว่าการที่ทำกำไรได้จากการลงทุนมันมีอยู่สองช่องทางคือปันผลและราคาหุ้นครับ ถ้าคุณได้ปันผลสูงแต่ราคาหุ้นตกเนี่ยเผลอๆคุณไม่ได้กำไรบางครั้งขาดทุนด้วยซ้ำครับ คือต้องดูสองปัจจัยให้ดีครับ ไม่ว่าลงทุนหุ้นอ่ะไม่จำเป็นว่าเราต้องไม่ศึกษาเลย ยังไงก็ต้องศึกษาก่อนที่จะลงทุนครับ ถ้าหาหุ้นได้ดีๆเนี่ยก็สามารถทำให้เราเป็นเสือนอนกินได้ครับ และนอกจากนี้ครับคือหุ้นเนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งไม่เหมือนกับอสังหาริมทรัพย์ มันคืออะไรรู้ไหมครับ คือเราไม่สามารถกู้ได้ครับ เหมือนกับการที่จะไปซื้อคอนโดหรือซื้อบ้านครับ คือคุณสามารถยืมเงินจากแบงก์และเอาสินทรัพย์ของเราคือเช่นซื้อบ้านเอาไปค้ำคุณก็จะได้ดอกเบี้ยที่ถูก แต่ว่าถ้าเป็นหุ้นครับคุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้ครับ คือคุณต้องใช้เงินของคุณเองในด้านการลงทุนครับ ถ้าคุณบอกเอ้ยคุณแบบเฮ้ยใช้แบบ future หรืออะไรแบบที่แบบ advance กันนี้เออคือใช้ได้ครับไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ แต่ว่ามันมีค่าธรรมเนียมและดอกเบี้ยค่อนข้างสูงครับ และอีกอย่างคือคุณไม่มีรายได้ประจำเหมือนกับการที่ได้รับค่าเช่าจากที่คุณปล่อยเช่าอสังหาครับ คือคุณจะได้ปันผลทุกๆไตรมาสหรือทุกๆหกเดือน หรือไม่ก็ ปีละครั้งเนี้ยคือรายได้มันไม่เข้ามาเป็นประจำเหมือนกับอสังหาครับ บางหุ้นเนี่ยไม่จ่ายปันผลด้วยซ้ำคืออันนี้ก็ต้องดูด้วยครับว่าหุ้นนั้นอ่ะคือมันจะไม่มีรายได้ประจำเหมือนกับอสังหา ก็ต้องบริหารจัดการเงินให้ดีครับ และอีกอย่างคือ หุ้นอ่ะราคาหุ้นอ่ะมันผันผวนสูงมากครับ มันไม่เหมือนกับอสังหาครับ คือราคามันก็ขยับขึ้นขยับลงไม่ค่อยมาก แต่ราคาหุ้นเนี่ยขยับแบบ สวิงมากเลยครับโอ้โหแบบคือเราอาจจะติดดอยหรือขาดทุนจากการลงทุนได้ คือเราอาจจะลงทุนตอนที่ราคามันสูงไป แต่ขายตอนที่ราคามันร่วงลงมาเงี้ยเราอาจจะขาดทุนได้ครับ และอีกอย่างคือเราต้องติดตามตลอดเวลาครับว่าหุ้นตัวไหนดีไม่ดีเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเป็นเสือนอนกินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องติดตามข่าวสารด้วยครับว่าเฮ้ยหุ้นที่เราลงทุนไปเนี่ยมันยังทำแบบกำไรได้ดีพอสมควรอยู่หรือเปล่า มีแนวโน้มที่จะเติบโตไหมไม่ใช่ว่าเฮ้ยลงทุนแล้วปล่อยทิ้งไปเลยอันไม่ใช่ครับ คือเราก็ยังต้องติดตามข่าวสารบ้าง แต่เราไม่ได้แค่ไปลงมือทำเองครับ เราดูผลประกอบการของหุ้นของเราว่าเฮ้ยมันยังดีอยู่หรือเปล่าเท่านั้นครับ คือก็ยังต้องทำงานอยู่ครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ปล่อยทิ้งไปเลย แต่ว่าก็จะทำงานน้อยกว่าคนที่ลงทุนอสังหาครับ ก็ยังไงก็ต้องศึกษาหาความรู้และอัปเดตทักษะต่างๆเรื่อยๆ เพราะเพราะการลงทุนมันจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยในช่วงเวลาครับ แม้กระทั่งเทคโนโลยีก็ปรับเปลี่ยนไปครับ คือทุกๆอย่างยังไงก็ต้องอัปเดตความรู้เรื่อยๆครับ อันนี้คือข้อเปรียบเทียบระหว่างการลงทุนในอสังหาและการลงทุนในหุ้นครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยว พี เค มาสรุปให้ฟังครับ คืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันได้กระแสเงินสดเป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้ครับ ซึ่งหุ้นเนี่ยมัน จับต้องไม่ได้เนาะมันเทรดในตลาดหุ้น แล้วก็ได้กระแสเงินสดไม่เป็นประจำเหมือนกับค่าเช่าครับ แต่ว่าหุ้นนั้นไม่เหนื่อยครับไม่ต้องจัดการเยอะเหมือนกับอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็หุ้นเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะก็สามารถลงทุนได้ แต่ว่าคนที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจำเป็นต้องมีเงินจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะไปซื้อบ้านซื้อคอนโดหรือซื้ออะไรก็ตามเนี่ยต้องใช้จำนวนจำนวนเยอะ และก็มีการบำรุงรักษาเลยครับ แบบนี้ก็เหนื่อยเป็น สอง เท่าครับ และอีกอย่างครับหุ้นเนี่ยมีสภาพคล่องที่สูงกว่าครับ คือจะซื้อมาขายไปเนี่ยในช่วงเวลาที่เขาเทรดหุ้นกันนะแป๊บเดียวก็ทำได้ครับ แต่ว่าอสังหาริมทรัพย์ไม่สามารถทำได้ครับ และต้องใช้เวลาครับ อันนี้แล้วแต่ความถนัดและแต่ความชอบของแต่ละบุคคลครับ คือถ้าคุณชอบอสังหาริมทรัพย์ ก็ให้ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ไปเลยครับ คือถ้าชอบไปดูบ้านดูคอนโดดูตึกแถวเงี้ย ถ้าชอบให้ทำไปเลยครับ คือถ้าเราทำถนัดอะไรและชอบอะไรเนี่ยเราจะทำออกมาได้ดีครับ แต่บางคนเอ้ยบอกยุ่งยากไม่อยากทำก็ลงทุนในหุ้นแทนครับ หุ้นก็ไม่จำเป็นต้องไปดูบ้านข้างนอกดูนู่นนี่นั่น คือทำอยู่ที่บ้านก็ได้ครับ Google ดูศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมคือดูช่อง PK Finance ที่จะมาแชร์เรื่องความรู้เกี่ยวกับการเงินและการลงทุนครับ ถ้าสนใจความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินและการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจหรือในหุ้นก็ให้ติดตาม PK Finance ครับ คือ พี เค จะมาแชร์เรื่องการเงินการลงทุน พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นการเงินส่วนตัว การทำธุรกิจหรือลงทุนในตลาดหุ้นครับ แต่จะไม่ได้แชร์ความรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์โดยตรงครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่คนอื่นชอบ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบด้านธุรกิจและหุ้นครับ เพราะหุ้นนั้นมันคือธุรกิจดีๆนี่เองครับ เหมือนปู่วอร์เรน บัฟเฟตเขาบอกไว้ว่า เวลาลงทุนหรือซื้อหุ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราซื้อหุ้นว่าเป็นตัวเลขออกมา ให้คิดซะว่าเราอ่ะเป็น shareholder หรือเป็นผู้ถือหุ้นคือเราซื้อธุรกิจมาครับ เราจำเป็นต้องเข้าใจธุรกิจว่ากระแสเงินสดนั้นมันมาได้อย่างไร ถ้าเราเข้าใจและศึกษามันว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้หรือธุรกิจนี้ดี เราก็จะเติบโตไปกับมันครับ และก็จะเป็นเสือนอนกินดีๆนี่เองครับ แล้วก็ยิ่งถือนานยิ่งดีครับเพราะได้ผลตอบแทนทุกๆปีเนี่ยเราไม่ออกมาใช้แล้วก็ถือไปเรื่อยๆ การลงทุนมันก็จะเติบโตมากขึ้นมากขึ้น เป็นดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆ แบบนี้จะให้โตอย่างรวดเร็วเลยครับ ยิ่งถือนานยิ่งดีครับ ถ้าคุณสนใจความรู้และเทคนิคด้านธุรกิจและการลงทุนก็ให้ติดตาม PK Finance ครับ ผมจะมาแชร์ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาว จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเงินและการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจหรือด้านตลาดหุ้นครับ